เป็นไง
ปากดีนักนะ
พูดจามันน่าถีบจริงๆอีเนี่ยน่าถีบจริงๆหายโกนไปวัวลานเลย
เฮ้ยมึงไปยุ่งกับมัน
นี่ เพิ่งจะอายุสิบสองลูกผัวไม่มีหรอก
อยู่เฉยได้เปล่าวะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ว่าแต่คนอื่นเขา
มีนะเนี่ย
แล้วไม่ทับเมืองนู้นล่ะ
ทำไมจ๊ะ
ก่อนที่จะออกศึกออกสงครามเนี่ยลาลูกลาเมียไม่ยังเหรอจ๊ะพ่อพ่อ
เฮ้ย
ปากคอเลาะลาย
นี่จะมาทำศึกหรือจะมาเช็คสมโนครัวกัน
ทำศึก
กำลังเจรจากันอยู่เพื่อนใจเย็น
เจรจาก็เจรจาไวๆแล้วเพื่อนเราหลับไปนายหนึ่งแล้วเนี่ย
อ้าว
เพชร เอ้ย ไงล่ะหมายอยู่บ้านไม่นอนตีแต่ป้อม
นี่เขาทำศึก มึงมานอนแล้วมึงเนี่ยฮะ
แก๊งตีป้อมหมูนัง
ทุกคน
เออ
ๆเกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง ต้องงามยิ่งมารยาท อัจฉาใส
อันน่ะ
ปากกล่อมลูก มือไกวตี ลูกเหไกว
โอ้อ๋ออ๋อ
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เอ๊
อย่าไปยอมอย่าไปยอมมันเด็ดขาดอย่าไปยอมเด็ดขาดอย่าไปยอมอย่าให้มันมาเด็ดขาด
แหม โอ้ย
เป็นลูกดอกจะวางให้ปาก
อะไรเนี่ยเจ้าพี่
ฉันเป็นห่วงเธอนะอัญชรานะฉันจะตั้งแต่นั้นอีกตลอดเวลา
นี่
เฮ้ยมึงโดดม้าหนี
เข้าที่เลย
ทุรนทุรายน่าดู
กูขี้เกียจอำเลยกูเหนื่อยแล้ว
จับมันไว้
ไม่รู้จะเอาอะไรมาอำนักหนาแล้วเนี่ยกูเนี่ย
แล้วเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
เรายังไม่ได้พูด
ไม่อยากรู้
ตาเล็กแค่นี้เห็นผมทั้งตัวไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือก็แกว่ง ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
Yes
แต่ดาบหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว
มันต้องอย่างนั้น
ไหนลำบาก ไหนตรากตรำ ไหนทำครัว
ใช่
เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัวเมื่อไหร่
โอ้
เลิก
ยปากคอร้อนร้ายแล้วกับผู้หญิงคนเนี้ย
เออผมละครับ
เจ้าพี่
มึงไปหาถุงมาเก็บที่นี่เข้าที
อยู่ที่ครัว
เมื่อทัพต่อทัพมาสมทบ
ระวังตัวเพื่อน อย่านะอย่านะ
เห็นแน่เลย
ส่งสายตาเมื่อมาประสบ ถามว่าจะรบกันหรือ
โอ้ย
ก็มารบนะสิ
ที่ตั้งใจมารบ พอได้ พบ ก็รัก อยากจะพูดอยู่ชัก อาวุธอยาก
นี่
จะถือ
ระวังเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้
เดี๋ยวเข้ามานะ
แม่อัชรา ตาหวาน ทำให้ทหาร ตา
รับรางวัลน้องเต๋า
เราเป็นหญิงใจแกร่งไม่ต้องมาแกล้งมากล่าว
เอ๊ะ
เห็นฝีมือ แล้วจะหนาวเราไม่ใช่สาวซื่อบื้อ
นี่ครับ
ทั้งทางรุก
ขอบคุณครับ
ทางรัก เรามีต้องรักตำรา
แหม่ ขบวนเปลี่ยน
ได้พาเพียรเรียนมา ใครดูก็น่า นับถือ อาเป็นไม้ ใหญ่ ลายผุ ระวัง พายุ กระเพื่อม
นี่มึงเป็นสันนิบาตหรือเปล่าวะอยู่ไม่เฉยเลย
ผม ผมขอนะครับผมขอนะครับ
ขออะไรอีกอ่ะ
ผมขอก่อนถ้าก่อนที่สู้กันผมขอพนันกับเขาก่อน
พนันอะไร อะไร
ถ้าศรรามสู้กับน้องปอย
เออ
ศรรามแพ้
เออ
ผมจะไปเป็นเมียน้องบิ๊ก
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าศรรามชนะน้องปอย
เออ
น้องบิ๊กต้องมาเป็นผัวผม
อ้าว
เอาตามนั้นนะครับ
แล้วกูได้อะไรเนี่ยฮะมึง
ได้กินได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะ
อยู่เฉยๆเลยเพคะ
อีนี่จะหาผัวเดียวในชีวิต
ระวังตัวด้วยนะ
เพคะ
แม่ทัพเมืองท่านไม่สบาย มาเดี๋ยวเราฉีดยาให้
อันนี้มีคำมาจะฉีดยงฉีดยา
ไม่ต้องมายุ่งเลย
เฮ้ยเพื่อนเข็มทุยเข็มทุย
สู้เพื่อนกูไม่ได้นี่ไอ้เต๋านี่
เข็มไม่พอบอกเราได้
ระวังตัวนะ
อยากเป็นหมออยากเป็นหมอ
ทำไม
อยากฉีดยา
เราเป็นหมอจ๋า
โอ้โห หาเมือง
ไอ้ผาเมือง
เล่นเป็นวิชาอะไรเนี่ย
ไปตีแพ้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเสียผมเสียหมดแล้วครับ
เล่นกองเป็นลิงเลย
ผมไม่เคยนะครับไม่เคยทำอะไรเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งหาแม่เลยเนี่ย
ผมไม่เคยทำอะไรเขาเลย
นี่กูบอกให้ที่มึงเป็นเงี้ยเพราะอะไรมึงอะแต่งหน้าหน้าเมย์บ่อยไอ้ติ๊ก หาย
ผมอยู่ของผมเฉยๆ
อะไรเนี่ย
เป็นอะไร
ทำอะไรเนี่ยฮะ น่าเกลียด
หวั่นไหวเหรอ ชื่นใจ
เอ้
เจ้าเล่ห์นักนะ
เก่งจริงหรือเปล่า
อ้าวก็เก่งจริงอะสิ
ถ้าเก่งจริง ไปหยิบมีดขึ้นมาสู้กันต่อเลย
ก็เอาสิ เร็วเบคะหยุด
โอ้ยไม่มีอ่ะ
เพื่อนแล้วอาวุธไปไหนแล้ว
มือเปล่าเลยเพื่อน ผู้หญิงเนี่ย
ได้
เหมือนหนังจีนอยู่เรื่องนึง
เข้ามาเลย
ทำไมอ่ะ
ปึงซีเง็กปิดตาสู้อ่ะ
ไม่ได้ปิดเพราะลืมแล้ว
อ๋อนี่ลืมแล้ว
เฮ้ยผาเมืองระวังตัวเพื่อนนะ ไอ้มาลุกมาเละ
อะไร เออ